การแก้กฎหมายแบบนี้ไม่ใช่การยกระดับ lgbtq พลัส ให้ขึ้นมาเท่าเทียมกับเพศชายเพศหญิง แต่เป็นการกดเพศชายเพศหญิง ลงไปให้เท่ากับ lgbtq พลัส นี่คือคำอภิปรายพูดอะไรต่างๆนานานะคะของเอ่อสวท่านหนึ่งนะคะยศพลเอกนะคะที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลแบบเยอะมาก แล้วก็คือแบบเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่าเออ การที่แบบว่ากฎหมายมันผ่านเนี่ยเนาะคือท่าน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 เนี้ยเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ได้เป็นการยกระดับนะแต่มันเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นการกดเพศชายเพศหญิงให้ลงมาเท่ากัน หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะคะหลายคนก็พูดถึงเรื่องของความแบบเฮ้ยทำไมแบบ ถึงคิดได้แบบ ถึงคิดได้แบบ ขนาดเนี้ยเออแสดงว่าในหัวคือแบบมีฟังก์ชันแบบ ฟังก์ชันเหยียดสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแรกอ่ะนี่อ่านแล้วนี่ก็ได้แบบได้ดูคลิปด้วยนะไปหาดูคลิปได้ ก็โกรธนะคือมีความรู้สึก อาจจะไม่ถึงขนาดแบบโกรธมากแต่เขารู้สึกว่าอยากด่าเหมือนกันอะอยากแบบอยากชี้แจงอะไรสักนิดนึงแต่สุดท้ายเนี่ยมานั่งคิดดูนะ สิ่งที่มันเป็นอยู่ในทุกๆวันเนี้ย เราว่านะมันเดินทางมันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้ว แบบมันและแล้วเราเชื่อว่ามันจะดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเรามีความเชื่อแบบนั้นมันจะดีหรือไม่ดีปลายทางจะเป็นไงไม่รู้แต่เราเชื่อว่ามันดีที่สุดแล้วเว้ยวันเนี้ยเราอ่ะ มันมีคนกลุ่มหรือว่าคนจำพวกเนี้ย น้อยแล้วว่ามันน้อยลงมากๆและถ้าสำคัญนะถ้าเธอแบบไปโฟกัสคนพวกนี้คือเธอจะไม่ได้อะไรเลยเว้ยเธอต้องโฟกัสคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวเธอเธอจะเห็นเลยว่าต่อให้เธอเป็น lgbtq เว้ย ต่อไอ้คำพูดพวกนี้เราเจอกันมาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วมันก็ชินชาบ้างเสียใจบ้างแต่ว่า เธอลองคิดดูสิว่า ในวันวันหนึ่งอะหรือว่าในช่วงชีวิตเธอเติบโตมาเธอมีแต่คนเรามีแต่คนรักเรานะเว้ยเรามีแต่คนให้โอกาสเราเรามีแต่คนสนุกสนานมีความสุขไปกับเรา ไม่ใช่โลกสวยแต่มันคือเรื่องจริงเว้ยเพื่อน เพื่อนเราเพื่อนมหาลัยเพื่อนมัธยมอะไรก็ตามแต่เขาก็รักเขาก็ enjoy เขาก็อยากคบเราในแบบที่เราเป็นเรา เจ้านายหัวหน้า อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครเจอดีไม่ดีแต่แค่รู้สึกว่าอย่างฉันอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าเจ้านายหัวหน้าก็ รักแล้วก็เคารพเราในแบบที่เราเป็นเราแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นเราที่ มีแต่สนับสนุนให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอ่ะเออเรารู้สึกว่าพ่อแม่เราก็ อาจจะเสียใจบ้างแรกๆหรืออาจจะงงๆแต่สุดท้ายอ่ะก็ต้องอยู่กับลูกที่เป็นแบบนี้ให้ได้แล้วก็มีความภูมิใจแล้วก็ happy กับเราลุงป้าน้าอา คุณป้าเอ่อคุณป้าขายข้าวแกง คุณลุงพี่รปภก็ enjoy ที่อยากจะคุยอยากจะคบค้าสมาคมอยากจะแบบว่า สนุกสนานไปกับเราเพราะฉะนั้นอะ คนที่คิดแบบ ท่านเนี่ย ก็ มันคงมีแหละแต่ก็อย่าเอามาแบบบั่นทอนหัวใจเรา ก็ช่างแม่งมันก็ให้อยู่กันไปแบบนั้นเพราะฉันเชื่อว่าหลังจากนี้ ทุกอย่างมันจะดี มันจะดีแบบ มันจะดีอ่ะเออ มันจะดีฉันเชื่อแบบนั้นแล้ว เราก็มาดูกันต่อไปว่าเออเรื่องราวมันจะเป็นไงแต่แค่รู้สึกว่า เรา โชคดีแล้วแบบมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันและคนรายล้อมตัวเราอ่ะเราก็จะได้เจอแต่คนที่แบบโอเคอ่ะ คนพวกนี้ก็คือเป็นแค่เสี้ยวธุลีที่แบบ ไม่สามารถที่จะขวางทางน้ำได้อีกแล้วเออ หรือต่อให้ขวางทางน้ำหรือต่อให้ไม่แก้ ก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยน ความเป็นจริงได้ว่า lgbtq ก็มีตัวตน แล้วในโลกใบนี้หรือว่าในประเทศนี้ถูกไหมศัพท์กระเทยต่างๆสื่อต่างๆคนที่เก่งๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นคนเก่งทุกคนอ่ะ ก็ มันพิสูจน์แล้วว่า เพศไม่ได้มี เพศไม่ได้กำหนด สิ่งใดเลยแบบเออทุกคนเท่าเทียมกันหมดแล้วทุกคนก็เป็นอะไรได้อย่างที่เราเป็นแล้วเราก็ควรจะมีสิทธิ์ที่ จะเท่าเทียมกันเนาะไม่มีใครแบบด้อยค่าใครเออ สุดท้ายอะโลกใบเนี้ย มันมีสีหลายสีมากเลยมันไม่สามารถที่จะมีแค่สีขาวกับสีดำได้มันจะจืดเกินเพราะฉะนั้นน่ะ ก็อยากให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะคือไม่จำเป็นอาจคนบางคนอาจจะยอมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยยังยอมรับไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายอย่างที่บอกสีบนโลกใบนี้มันมีเยอะมาก มันจะต้องผสมผสานกันไปอะค่ะมันไม่มีทางที่จะมีแค่พื้นที่แค่สีขาวและสีดำ เนาะฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพลังบวกแล้วกันไม่ต้องไปบวกเขาหรอกตอนแรกก็อยากจะแบบอัดคลิปบวกนะ แต่แค่รู้สึกว่าเออหันมามองปุ๊บก็รู้เลยว่า เฮ้ยเราเจอคนแบบนี้ไม่บ่อยหรอก เพราะฉะนั้นเราเจอแต่คนดีๆ แค่นี้จบ